สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้
เหนื่อยไหมน้องชาย
ก็เหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่นะ
วันนี้รู้ไหมว่าตัวเองเป็นพระเอก
ก็รู้
รู้รู้ใช่ไหม
เป็น หัวหน้าค่ายบอก
เออแรกๆเป็นไงบ้างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเหรอ
ครับผมมันยังอืดๆนะ
อืดๆอยู่ใช่ไหมเราไปจับทางได้ช่วงไหนยกไหน
ประมาณยกสาม
ยกสามยกสามเริ่มโอ้โหทุกอย่างเนี่ยเป็นของเราหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นออกอะไรไปนะ
แล้วตรงข้ามเราไฮยีน่าเนี่ยน้องคิดว่าอาวุธเป็นไงบ้างความคิด
ก็ เขามาดีอยู่
มาดีนะบอยถามนิดนึงทำไมเราเนี่ยช่วงประมาณสักสามสิบวิแต่ละยกเนี่ยเราจะเร่งฉายตลอดเป็นเกมของเราเลยไหมแบบนี้
ก็ น่าจะเตรียมมา
ลอยโจนจูเนียร์นะ
ครับผม
เร่งเอาช่วงสามสิบวิสุดท้ายของทุกยกทุกยก
อ่ะ
เออมันเกมเขาเลยต่อยฉลาดมากอะ
ต้น ต้นต้นเกมนี่ครูครูครูคู่ชกใหญ่เลยนะ <laughs> ยาแน่นอน
แล้ววันนี้ที่ภูมิใจตัวเองภูมิใจอาวุธไหนลูก
ก็สอบกับฟันเข้าใจ
ศอกศอกยกประมาณยกสามมั่นใจว่าเราชนะนะ
อ่าศอกใช่ไหม
ครับ
แตกเยอะไหมคู่ชก
สองแผล
สองแผลเลยโอ้โห
สองแผลเลยนะ
หน้าถอดใจเลย
โอ้
แล้วเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างคิดว่าพอใจ
ก็ พอใจ
มีสิ่งที่แบบ พอใจเรื่องเรื่องอะไรก่อนก็แหละ
ก็
คือชนะได้
ก็
แล้วแล้วมีที่ต้องปรับปรุงไหมต้องปรับปรุงวันนี้
ก็ปรับปรุงเยอะเลย
เรื่องอะไรลูก
เตะวืดจังหวะแรกกันนะ
ก็ ครับ
อ่า
พิกัดที่ชกดีที่สุดของเราพิกัดไหน
ก็
ประมาณไหน
แต่ชิงดำก็พอ
สี่ห้า
ฮะ
สี่ห้า
สี่สิบห้าสี่ห้ากิโลอ่ะ
ร้อยปอนด์พอดี
เนี่ยน้องแชมป์อยู่นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เข้าไปคุยกับป๋าป๋าเขาว่าไงบ้าง
สี่ห้ากิโล
บอกว่าจะให้ชิงแชมป์ร้อยสอง
โอ้โห ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ชนะมา
กี่ครั้งติดสามไฟต์กับไฟต์นี้ใช่ไหม
สามสาม ครับ
โอ้โหป๋าพอป๋าบอกให้ชิงแชมป์เนี่ยเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีใจครับ
เคยชิงไหมในชีวิต
ไม่เคยครับ
เคยได้แชมป์ไหมในชีวิต
ภูทรไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะ
ครับผม
โอ้โหเราคิดว่าเราจะไปบนไว้สักกี่ที่
ที่หนึ่งพอ
ฮะ
ที่หนึ่งพอ
หนึ่งที่ก็พอนะ
เอาเอาเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสิบหกครับ
สิบหกปีเรียนชั้นไหนละ
ปวชสอง
ปวชสอง
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์
สุรินทร์นะอ่ะ
สุรินทร์อ้าว
ใกล้บ้านพี่ออสเลย
อยากขอบคุณใครบ้างลูก
บอกกันเลย
อยากขอบคุณป่าป่าจุนครับ
อ่า
ที่
ครับ
ถ้าไม่มีป่าจุนผมก็ไม่ได้ต่อย
เอ
ขอบคุณบาจุนนะ
อนี่ฮะขอบคุณป๋าชุน
อ่ะขอบคุณมากครับ
นะ ให้ชิงด้วยนะ เอาละครับเอานี่ติดตามเลยนะครับไม่แน่นะฮะนี่อาจจะคือ
จีรวัฒน์นะครับนักชกจากสุรินทร์
แชมป์ ร้อยสองปอนด์ก็ได้นะ ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอเค
ยศ
ครับผม
ประมาณปากพนัง
หัวหน้าค่าย
หัวหน้าค่ายเอา
รายงาน สนามมวย
วันนี้วางเกมวางแผนยังไงฮะ
ก็
อีกอีกทิ้งอีกทิ้งไม่ที่กรองมัวหรือยัง
วางมาสู้ เตรียมมาสู้เข่าครับคิดว่าเขาจะสู้เข่า
ครับ โอ้
แล้วก็ชนะนอกก็เลยง่ายไปเลยครับ
เออโอ้โหได้ชิงแชมป์ร้อยร้อยสองนี่เป็นไงบ้างคิดว่าน้องเป็นไงบ้างพร้อมไหม
ก็ แล้วแต่ป๋าชวนเลยครับ
แต่ว่าพร้อมใช่ไหม
ครับพร้อมครับแต่ก็ต้องเสริมความแกร่งขึ้นอีกเยอะเลยครับ
โอ้โห อ่าอ่าอ่าเอาละครับผม
แล้วก็แก้ไขลูกที่วืดครับครับผม
ฮะฮะเอาฝากฝากเพื่อนมาติดตามค่ายมวยพี่หน่อยเอา
ฝาก แฟน
บอกเลยบอกเลย
ฝากแฟนหมัดมวยทุกคนนะครับช่วยเชียร์ค่ายเล็กๆด้วยนะครับ
ครับ ครับผมเล็กแต่แต่แจ๋วนะ <laughs> โอเคยินดีด้วย